สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็เจอเช่นเคยนะครับ เป็นการบุกตะลุยกองถ่ายนะครับ วันนี้มาในธีมหลอยข้าวกล่องครับกำลังจะออกเดินทางนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่ แล้วก็มี เสบียงของเรานะครับ ผมวันนี้เอาเครื่องปั่นไปด้วยครับไม่ว่าจะยังไงเราต้องสบายครับผม
เฮฮากับวาก่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรามาถูกฝั่งหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องตั้งแล้วนะครับ เราต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับ ตั้งรอก่อน
ติดอยู่กับความหลัง ยังคงไม่ลืม ติดอยู่ในความ
ตอนนี้ทีมงาน ของกองถ่ายมาแล้วครับอยู่กัน ตากล้องนะครับทีม cameraman นะครับ แต่ยังไม่เจอสวัสดิการนะครับผมยังหาข้าวกล่องไม่เจอนะครับ ตอนนี้
ไม่เจอเลยครับ
ยังไม่เจอข้าวกล่องกันเลยนะครับ
ฟังยังฝันอย่างนั้นซ้ำๆอ๋อและทุกๆวันแม้เนิ่นนานทุกๆเรื่องราวยังสวยงามอย่างนั้นอย่างนั้น
ตะกี้แอบเห็นนางเอกแล้วนะครับ นางเอกเขา พอดีเขาแวะมาเปลี่ยนเลนส์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามเขาว่าข้าวอยู่ไหน แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะไปถามเขาตรงๆไม่ได้ลองถามเรื่องงานก่อนโอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
ชื่อพันธุ์ค่ะ
โอเคครับคุณพันธ์นะครับ ผมวันนี้ก็มาเป็นนางเอก MV ของโจรลอยนวลเพลงใหม่นะครับ ผมเป็นไงบ้างครับ ได้รับรู้บทแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเพลงค่อนข้างที่จะแบบว่าดูเศร้าแต่ว่าพอมาถ่ายก็ดูสดใสอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม อืมครับครับ
ถือว่าแบบก็เป็นประสบการณ์ที่สนุก
ครับผมโหแล้วนี่ก็เป็นนี่เคยมีการแสดง MV มาก่อนไหมครับ เคยรับไหมครับ
MV ว่าอันนี้เป็นเรื่องแรก
โอ้โหเรื่องแรกเลยด้วยนะครับ เนี่ยผมอันนี้เดี๋ยวรบกวนแบบแจกช่องทางการติดตามหน่อยนะครับผม
ค่ะ IG อะค่ะพันค่ะพันชลิดา
พันชาลีดานะครับผมขอบคุณมากครับแบบมีเรื่องขอถามหน่อยครับกินข้าวหรือยังครับเนี่ย
ยัง
ยังนะครับถ้าเจอแบบเขาเอาข้าวมาให้แบบเรียกผมด้วยนะครับ ผมตามหาข้าวอยู่ครับตอนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังจมอยู่กับวันเมื่อวาน และมันยังคงทรมาน
ตอนนี้เราก็มาที่กองนะครับผม ซึ่งเราก็เดินหาข้าวมาสักพักแล้วครับ มองไปมีแต่ขนมนะครับผมไม่ไหวนะครับ เราก็เลยแบบว่าคิดว่าเดี๋ยวโอเค เราทำงานก่อนแล้วกัน แอบไปดูเขาถ่ายก่อนนะครับ ตอนนี้ดูนะครับเขากำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับ ซึ่งเราก็ทำงานเหมือนกันนะครับ งานของเราคือหาข้าวนะครับผมนางเอกหน้าแดงหน้าดำนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปถามพี่อิฟกันนะครับว่า MV ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ ช่วงที่เขาพักกันนะครับ ตอนนี้ปล่อยให้เขาทำงานก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับผม เป็นช่วงพักกองนะครับ ช่วงที่จังหวะของเราจะมาถึงนะครับ ต้องมีข้าวแน่นอนนะครับ ตอนนี้แต่เราจะไปถามเรื่องข้าวเขาอย่างนั้นไม่ได้ครับ เราต้องเนียนๆถามเรื่องงานเขาก่อนนะครับ ผม ผู้กำกับกับผู้ช่วยอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถามเขากันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ พี่อิฟนะครับผมซึ่งเป็นผู้กำกับนะครับ แล้วก็อยู่กับน้องครีมนะครับ ซึ่งเป็นโคไดนะครับของ MV ตัวนี้นะครับผม ก็พี่อิฟก็ได้เล่าให้เราฟังนะครับว่า ฟังเพลงแล้วก็รู้สึกถึงการ move on ที่ไม่ move on นะครับผมแล้วก็ มีความวนลูปนะครับ ซ้ำไปซ้ำมานะครับ คิดถึงแล้วก็ยังคิดถึงอีกนะครับ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ แต่เราก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ให้คุณครีมนะครับ ผมได้ช่วยตีความหมายนะครับ ออกมาเป็นภาพนะครับผมซึ่งได้นางเอก MV มาก็น่ารักทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็ภารกิจเราล้มเหลวนะครับ เพราะว่าเขาจัดมาพอดีแค่ของคนนะครับ ผมไม่สามารถไปหลอยข้าวเขากินได้จริงๆนะครับ ผมเพราะว่าเป็นนักแสดงเล่นเต็มที่ขนาดนี้ผมก็ ค่อนข้างจะสงสารน้องเขานะครับ ยังไงเดี๋ยวเราปิดกันตรงนี้ดีกว่าครับ ไปติดตามกันนะครับ ผมนี่ก็เป็นซีนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวรอดูใน MV แล้วกันนะครับ ผม กับโจรลอยนวลนะครับ เพลงแต่นะครับ ผมหรือว่าภาษาอังกฤษ Beautiful but นะครับ ผมเจอกันครับผมขอบคุณครับ
มันยังคงทรมาน แต่มันยังคงสวยงาม